แล้ว เด็กบ้านๆมีสิทธิ์มาเหมือนใครเขากัน ว่าเราก็มีรักแท้ ได้ไหม บานบาน ได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะแม่ทุกคนได้ไหมคะ ไม่เหมือนกับคนกรุงให้เรามันเซ่อเซ่อ ขอบคุณเสียงปรบมือจากทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เห็นความน่ารักของทุกคนแล้วอดใจไม่ไหวอยากจะเป่าคาถาให้กับทุกคนที่อยู่ในงานแห่งนี้นะครับ เอาอีกแล้ว ว่าไงจ๊ะ
ถ้าหนูไม่เป็นพี่นะพี่จะเสียใจ วันนี้จะมีเพลงลองฟังแลไหม วันนี้มีไหม
วันนี้อยากให้มีหรือเปล่า ถ้าอยากให้มีพี่เล่นได้ไหมครับ ได้ถ้าพี่เขาเล่นได้ผมร้องให้
จะลองฟังดู
ขอแค่นี้ ที่คุณแม่เดินมาพูดแค่นี้ไหม
นนทบุรีนะจ๊ะ
มาจากนนทบุรีเพื่อมาพูดว่า
มาลองฟังดูว่าเพลงลองฟังแลจะเพราะไหม
คือคิดมุกนี้ตั้งแต่บ้านเลยเปล่า งั้นเดี๋ยวผมร้องให้แล้วกัน จ๋า
อันนี้มาจากศรีราชามาบอกว่า I love you
โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ
ไปแล้วนะ หนูลานะ
มีคนรักใหม่เดี๋ยวผมร้องให้ฟังเอาผลงานเพลงนี้ก่อนคาถามหานิยมจ้ะ อันนี้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ เสียงปรบมือดังๆให้ท่านเจ้าภาพด้วยฮะ ผมเป็นคนขี้เกรงใจซะด้วยแต่ว่า ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแม่ทิพย์ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับถ่ายรูป ก่อน เห็นไหม ได้ไหมจ๊ะสักครู่นะครับสักครู่นะฮะครับผม อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ผมก็ไม่มีอะไรจะ มอบให้เลยนอกจากเสียงเพลงคุณแม่จ๋าคุณพ่อ โอเคเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อ ทั้ง เมตตานะครับให้กับผมแล้วก็น้องซันรวมถึงพี่นันนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านได้มา แสดงความสามารถมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวชัยนาทนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดก็ยัง จ้างพวกเรามาด้วยความเมตตานะครับพวกเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากเสียงเพลงแล้วก็ความรักความห่วงใยให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ครับเสียงปรบมือดังๆให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับผม ขอบคุณครับหนักไหมครับคุณพ่อ หนักไหมคุณพ่อ หนักไหมครับ ถ้าหนักคุณพ่อวางไว้เดี๋ยวผมถือเองฮะ คุณแม่จ๋าหนักไหมจ๊ะ
ไม่หนัก
ไม่หนักคุณแม่ก็วางไว้เดี๋ยวผมถือให้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
อิจฉาจริง
อันนะครับ
อิจฉาจัง
โอ้โห3 ปีเพิ่งมีครั้งแรกให้ดูคุณแม่
น่ารักจังเลยน่ารักที่สุด ใช่ใช่ใช่
อ่ะสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ฮะ ยังไม่ต่อโอ้พี่ ผมไม่รู้จะจำเนื้อเพลงได้ป่ะเจอขนาดนี้ไป อ่ะยังไงก็ลองฟังเลยครับมา มีอะไรแปลกๆจะลองเดินเข้ามาใกล้ๆได้ยินอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแล้วก็มองหา ต้องหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม